สวัสดีครับ คลิปนี้มาดัดแปลงคอคาบูของเครื่องตัดหญ้าสี่หนึ่งหนึ่งด้วยกันนะครับ ที่มาด้วยที่เราจะดัดแปลงวันนี้ก็มีคอคาบูคอแปลงคาบู เขาจัดมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คาบูครับ นี่เป็นคาบูของ ที แอล สี่สาม ครับ อันนี้ก็เป็นคอคาบูคอแปลงของสี่หนึ่งหนึ่ง มันเข้ากันได้พอดีครับ เพราะว่ารูอากาศครับมันจะลึกมันจะต่ำตัวนี้มันก็ ต่ำครับรูอากาศ ตัวนี้ครับ ก็ต้องให้มันเข้ากันได้ครับ ทีนี้มาประกอบกันครับทำยังไงแบบไหนมาลองดูครับ เครื่องสี่หนึ่งหนึ่งตัวนี้ติดได้นะครับยังติดได้ดีแต่ว่าพี่น้องบอกว่ามันกินน้ำมันเยอะครับตัดแป๊บเดียวครับหมด เป็นลิตรเลยบอกว่าอย่างนี้นะครับที่บอกมา ก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนคาบูผ้าปั๊มดูครับ ดูกรองก็เปียกนะครับนี่เป็นคราบของสองทีมันดันออกมามันมาติดกับกรองครับเป็นธรรมดาครับ อันนี้สงสัยเครื่องจะน้ำมันในถ้วยคาบูอาจจะเยอะหน่อยเขาคงจะยังไม่ดัดคิดว่านะครับทีนี้พอน้ำมันเยอะมันเหมือนจะท่วมไม่ท่วมอย่างนี้ครับมันก็เลยดันดันขึ้นแรงขีดอัดขึ้นแรงทีนี้ดูดเข้าไม่ทันครับบางทีก็ตีกลับกลับออกมาน้ำมันมันขึ้นหนามากอย่างนี้นะครับ ก็เลยตีกลับเข้าด้วยตีกลับด้วยก็เลยมีคราบน้ำมันออกมาสะสมอันนี้เป็นคราบสองทีแต่ก็ไม่เป็นไรครับคราบสองทีถือว่าดีนะครับเป็นคราบที่ทำให้เครื่องเราลื่นเวลาถูกดูดเข้าไปปุ๊บลูกสูบแหวนเราจะลื่นเครื่องเราจะทนนะครับก็ไม่เป็นไรขอให้ติดทำงานได้แต่ว่าถ้าเรายกเข็มขึ้นมันจะกินน้ำมันเยอะบางทีนะครับหรือว่าลูกลอยมันยังดัดยังไม่ได้อย่างนี้ครับน้ำมันขึ้นเยอะเหมือนจะท่วมมันก็โอกาสดันเหมือนกันครับต้องดัดเข็มน้ำมันดัดขาเข็มให้น้ำมันลงประมาณครึ่งถ้วยอย่างนี้ครับให้มันบางๆลงครับแล้วมันจะไม่มีน้ำมันออกมาเยอะขนาดนี้ครับที่ว่ากินน้ำมันสงสัยจะมีส่วนนี้เหมือนกัน คิดว่านะครับมันจะท่วมนะครับพี่น้องก็เลยว่า อยากจะเปลี่ยนคาบูผ้าปั๊มลงดูก็จัดให้ครับแล้วแต่ก็จะทดลองปกติมันก็ประหยัดอยู่ครับใส่คาบูผ้าปั๊มลองดูก็ก็ยังมีประหยัดก็ไม่รู้ว่าจะมากหรือน้อยแต่แต่มีส่วนครับประหยัดกว่าอธิบายเยอะไปครับลงมือเลยครับแต่ว่าถ้าน้ำมันเข้าเยอะน้ำมันหนาน้ำมันเหมือนจะท่วมมันจะออกเนืดๆหน่อยครับกำลังจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าน้ำมันขึ้นบางๆมันก็จะเขาจัดดีแล้วก็แรงดีเครื่องก็จะประหยัดยังไม่ได้ลองขยับเข็มดูไม่ต้องลองครับเพราะว่ายังไงก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วอันนี้อธิบายครับให้พี่น้องเข้าใจถ้าเรายังใส่คาบูลูกลอยอยู่นะครับถ้ามันกินเยอะก็ให้ขยับเป็นล็อกเข็มนะครับขึ้นด้านบนสักข้อหรือสองข้อทดลองดูครับหรือว่าจะบนสุดถ้าบนสุดมันก็จะวูบหน่อยเวลาเร่งครับต้องได้กำเร่งเลี้ยงๆหน่อยถ้ามันถ้าไปเข็มลงต่ำเราเอาปิ้นขึ้นบนสูงสุดล็อกสุดข้างบนมันจะลงต่ำทีนี้น้ำมันจะขึ้นช้าหน่อยบางๆมันก็ประหยัดครับแต่ต้องเลี้ยงคันเร่ง ถ้าเร่งทีเดียวกำเร่งเดียวมันวูบนะครับเพราะว่าเราเอาเข็มลงต่ำ ตัดไปก่อนครับไปตอนถอดคาบูก่อนครับกลัวคลิปมันจะยาวครับ ถอดคาบูออกมาครับ ก็ต้องถอดคอตัวเดิมออกนะครับ อันนี้เป็นคอของคาบูลูกลอย มันจะไม่มีรูอากาศครับ ก็ต้องถอดแล้วก็รูจับคาบูของลูกลอยมันจะกว้างกว่านะครับ แต่ของผ้าปั๊มมันจะแคบกว่ารูน็อตจับยึดเข้านะครับ มันก็เลยใส่กันไม่ได้ ถ้ารูพอดีกัน รูยึดคาบูครับ ถ้าเท่ากันนะครับ เราสามารถเจาะรูอากาศแต่งได้ครับ แต่อันนี้มันไม่ได้รูน็อตไม่ตรงกัน อีกอย่างครับ ถ้าเราถอดคาบูออกมาอย่างนี้ เราเปลี่ยนใส่คาบูผ้าปั๊ม เราใส่เข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับ มันไม่เสียหายตรงไหนนะครับ เพราะว่าอันนี้น่ะไม่ยากครับ ถ้าเราจะใส่คาบูลูกลอยคืน แล้วก็เอาคอตัวเดิมใส่แล้วก็ใส่คาบูลูกลอยเหมือนเดิม ถ้าเราจะใส่คาบูผ้าปั๊ม แล้วก็เอาคอตัวนี้เข้า เอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้เปลี่ยนเข้า แล้วก็ใส่คาบูผ้าปั๊ม ตัดไปอีกสักแป๊บครับ เพราะว่าอยากให้คลิปมันสั้นลง เอาน็อตออกเรียบร้อยครับ น็อตยึดคอ อืม ตัวเดิมเก็บไว้นะครับ อย่าทิ้งเวลาเราจะเปลี่ยนใส่คาบูลูกลอยแล้วก็มาใส่กับคืนนะครับ อธิบายต่ออีกครับ อันนี้ครับเป็นคอของ สี่หนึ่งหนึ่ง ใส่กันได้ทุกยี่ห้อ แต่เป็น สี่หนึ่งหนึ่ง ใส่กันได้ แต่ตัวนี้จะมาอธิบายให้พี่น้องเข้าใจ ถ้าเราจะเปลี่ยนคอคาบูผ้าปั๊มใส่ตัวนี้จะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดกับคอคาบูเลยครับ เป็นคอติดกันเลยครับ เขาจะเชื่อมน็อตของลีดนะครับ ลีดวาล์วติดกับคอเหล็กตัวนี้เลย มันเลยมีปัญหาครับ ถ้าเราจะเปลี่ยน ถ้าเป็นเครื่องติดมาแบบรุ่นนี้นะครับ เป็นโลหะอย่างนี้นะครับ คอคาบู ก็ไม่ได้นะครับ เราต้องมาใส่คอลีดแบบติดแนบเข้าไปก่อนครับ แบบนี้ครับ ปิดเข้าไป รุ่นนี้ครับ รุ่นคอคาบูเป็นไฟเบอร์พลาสติกธรรมดา ใส่อย่างนี้มันถอดตัวนี้ออกมาปุ๊บ คอลีดก็ยังติดอยู่ครับ คอลีดตัวนี้มันเป็นแผ่น ลงแปะกับตัวเครื่องพอดีครับ แต่ว่าตัวนี้ลีดมันจะติดกับคอคาบูเลยครับ ถ้าถอดออกมาปุ๊บลีดก็หลุดออกมาด้วยครับลีดวาล์วมันก็จะโบเลยครับ จะมองเห็นไอ้ข้อเหวี่ยงครับ ก็ต้องหาพวกมีลีดอย่างนี้ครับ สั่งซื้อลีดอย่างนี้มีครับ ลีดวาล์วเฉพาะลีดวาล์วเอามาใส่ตัวนี้ยกออกไปเลยครับ ก็อยากอธิบายให้พี่น้องเข้าใจครับ บางทีพี่น้องอาจจะเจอคอลีดวาล์วติดกับคอคาบูอย่างนี้ครับ ทีนี้มาใส่คอเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันล้างสักหน่อย มันเขอะขะ นอกรายการครับ ก็เอาน้ำมันเบนซินล้างเสร็จแล้วครับ ทีนี้มาประกอบคอคาบูเข้าครับ ก่อนประกอบ ปะเกนถ้าไม่มีต้องใส่นะครับอันนี้ปะเกนเก่ายังติดดีอยู่ครับไม่ขาด ปะเกนนะครับขาวๆยังดีๆอยู่ครับเอาตัวเดิม ได้เลยครับผมจะเอากาว ปิดเข้าไปครับรอบๆค่อยติดเข้าไปครับ กันรั่วครับถ้ามันรั่วอากาศรั่วมันก็ จะไม่ดีครับติดยากหรือว่าไม่ติดหรือว่าติดแล้วมันจะเร่งแรงครับเราต้องปิดให้อากาศเข้าไม่ได้นะครับถ้าอากาศรั่วไม่ได้ ใส่กาว กันรั่วครับกันอากาศ มันจะรั่วได้ พอติดกาวที่หน้าของคอคาบูเรียบร้อยครับ ก็ประกอบเข้าไป เอาทางที่มีรูอากาศลงด้านล่าง นี่ครับ จับเข้าตรงรูก็ยึดน็อตเลยครับ หมุนเข้าพอประมาณว่ามันตึกมือเราก็เอานะครับ อย่าบังคับเยอะเดี๋ยวคอไฟเบอร์จะแตกจะหักได้ครับ เอาประมาณพอดีพอดี โอเคแล้วครับ ใส่คอคาบูเสร็จ จะใส่สายน้ำมันแบบไหนเดี๋ยวครับเอาอย่างนี้ ถ้าจะเจาะปกติต้องเจาะครับเจาะรูตรงนี้ครับ เจาะรูใส่สายน้ำมัน ก็ต้องใส่ลูกยางลงไปครับเจาะรูแล้วก็ติดลงไปอย่างนี้ แล้วก็ใส่สายยวงลงไป ใส่หัวกรองอย่างนี้ครับเพราะว่าคาบูผ้าปั๊มต้องมีตัวกรอง นะครับเพราะว่ารูมันเล็กมากรูนมหนูครับ จะให้ดีต้องกรอง ใส่ลงไปอันนี้ชุดนะครับมาเป็นชุด เจาะแล้วก็ดันลงไปก็เอากรองลงก็ต้องต่อสายครับสายยาวๆหน่อย ต้องเปลี่ยนสายสั้นออก ยวงลงมาข้างล่างครับ ถ้าไม่เจาะครับ ผมจะเอาอย่างนี้ครับ จะทำแบบ บ้านๆแล้วเลย คิดได้ทำไปผมว่าจะใส่ไอ้ตัวสามทางตัวนี้ครับ ตัว วาย แต่มันเล็กหน่อยครับครับ สามจุดห้า เล็กเล็กครับ ก็ต้องดัดแปลงครับหาสายมาเสียบ เสียบเข้าไปอีกให้มัน เต็มสายครับถ้าอย่างนั้นน้ำมันมันอาจจะรั่วได้ตัวนี้ก็จะเข้าตรงนี้ ก็จะหลวมต้องได้แปลงครับเดี๋ยวหาสายยางมาสวมสวมเข้าไปสักสองสายครับสายที่หนึ่งเล็กสายที่สองใหญ่หน่อยก็เสียบเข้ารูนี้เลยอธิบายครับไม่ต้องเจาะครับจะทำแบบนี้แต่ว่าตัวนี้ต้อง เดี๋ยวทำยังไง ปกติเขาจะมีกรองขายครับ เป็นกรองมาใส่สายน้ำมัน อันนี้ผม ยังไม่มีกรองใส่ครับ จะทำแบบกรอง มีฟองน้ำครับ ตัดมาแล้ว คิดว่าน้ำมันมันคงเข้าได้ฝุ่นคงกันได้ครับ จะลองทำดู ถ้ามีกรองครับพี่น้องก็ ซื้อกรองมาเสียบ มันจะมีด้านเสียบสองด้านแล้วก็เสียบเข้าสายน้ำมันก็กรองได้ครับ แต่ผมเอาอันนี้เลยครับ ดันเข้าไปเลยครับ เวลาเอาออกก็ไม่ยากครับ ดันออกไปเลย เป็นฟองน้ำครับ อากาศ ผ่านได้ น้ำผ่านได้ แทนกรองครับ เอาลองดู ลองดู คิดได้ทำไปเลยครับ อันนี้มันรูใหญ่ ทีนี้ตัว วาย เล็กไปครับ ก๊อกตัวนี้มัน สามจุดห้า ของมิลนะครับ มันก็หลวมนะครับ ต้องดัดแปลงครับ นะครับ เรามีอะไรก็จับใส่ครับ อันนี้สายเล็กครับ สวมก่อน ประมาณนี้ ผมจะตัด ตรงปลายนี้ออกครับ ตัดตรงปลายนี้ออก ทีนี้จะสวมเข้าตรงนี้ ก็ยังหลวมอีกครับ อืม ถ้าอย่างนี้ต้อง อันนี้รูน้ำ อันนี้สายน้ำมัน เบนซินเหมือนกันครับ เอาตัวนี้เข้าก่อน เข้าประมาณนี้ ก็จะตัดออกอีกครับ ถ้าตัดสั้นไปก็กลัวน้ำมันจะรั่ว ประมาณนี้ ลองเสียบเข้าไปดูครับ เพราะว่า ดูยางมันก็ ยืดหยุ่น นะครับ ดันเข้าได้ครับ ดันเข้าได้ โอเคนะครับ อืม คิดว่าไม่รั่วครับ ไอ้ที่เราใส่ไส้กรองข้างในเป็นฟองน้ำ ถ้ามันโดนดันลงมา มันก็จะมาติดบ่าตัวนี้เหมือนเดิมครับ ก็โอเค ถ้าจะติดสายตัวนี้มันจะ หลวมไหม จะเหมือนจะหลวมนิดหน่อยครับแต่ใส่ก็จะได้กลัวน้ำมันมันจะซึมผมจะเอาสายตัวดำเล็กหน่อย ใส่ได้ครับถ้าตัวก๊อกตัวนี้มันสี่มิลจะพอดีนะครับ อันนี้มัน สามจุดห้า ของมิล เล็กไปหน่อยแต่ก็มีขายครับแต่มันสั่งมาผิด เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ สวมกันก่อนครับ ทำไป แบบบ้านๆเราเนี่ยครับทำไปมีอะไรก็ใส่กันไป มันก็จะได้เอง เอาพอประมาณนี้ทีนี้ก็มาตัด ตัดประมาณนี้เลย ลองสวมลองดูก่อนครับ ได้ครับได้แน่นปึ๊กเลย อ่าโอเค ด้านนี้ก็จะทำเหมือนกันครับ ทำแบบแบบนี้นะครับเดี๋ยวตัดออกไปก่อนครับคลิปจะยาวเกินไป ได้แล้วครับ งานดัดแปลง อย่างนี้ก็มาใส่คาบู จริงๆถ้าเราไม่ใส่สามทางนะครับไม่ใส่ตัว วาย อย่างนี้นะ ก็ไม่เป็นไรครับใส่เฉพาะสายออกจากถังมา เข้าตรงๆกับก๊อกน้ำมัน ตัวนี้ปล่อยก็ได้ครับไม่เป็นไรแต่ว่าเสียดายน้ำมันเวลาเรากด กดน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงมันจะมีออกมาหน่อยครับก็เสียดายก็ใส่เข้าไปก่อนครับให้มันค้างคาอยู่ไม่เป็นไรครับ แต่จะมีปัญหากับน็อตยึดตัวเดิมนะครับอันนี้เป็นตัวเดิมที่ยึดคาบูลูกลอย มันจะยาวพอดีครับใส่พอดี แต่ถ้าจะใส่คาบูผ้าปั๊มตัวนี้มันจะเรียวกว่า แล้วมันจะยาวมันจะไปดันข้างในมันจะหลวมครับมันจะยึดไม่ได้ ถ้าเราใส่ เอาสมมติว่าเราใส่กรองครับ เราใส่ แท่นหม้อกรองเข้าไป ประมาณนะครับ มันจะยึด ไม่แน่นครับเพราะว่ามันยาวเกินครับ ยาวเกินใส่ ฝาหม้อกรองเข้าไปก็ยังยาว มันจะไปดันข้างในก่อนครับเพราะว่าเกลียวตัวเมียมันไม่ลึกมาก ให้เราตัดออกนะครับ ตัดออกประมาณ เซนเศษๆก็ได้นะครับเซนครึ่งอย่างนี้ครับก็จะพอดีถ้าไม่ตัดไม่ได้ครับมันจะไปดันก่อนมันจะหลวมมันจะหลวม ต้องให้มันดันเข้าไปให้มันแน่นเลยครับ ต้องตัดน็อตออกประมาณนี้นะครับ ตัดก่อนครับนอกรายการเอาหินเกียร์ตัดออกก่อนครับ ตัดน็อตออกเรียบร้อยครับ มาใส่เข้าไปครับ อันนี้เป็นหม้อกรองอากาศของสองหกศูนย์ครับ รุ่นสองหกศูนย์ ใส่เข้าไปครับ แตะเข้าก็ ประมาณนี้ครับใส่ หม้อกรองคาบูเข้าไปครับ แท่นกรอง ก็จะพอดี เพราะว่ารูตัวเมียตัวนี้มันไม่ลึก นะครับ อันนี้พอดี ก่อนจะใส่ คาบูเข้าเราต้องใส่ปากเกณฑ์ก่อนนะครับเกณฑ์ปากคาบู ถ้าไม่ใส่อากาศจะรั่วได้ครับมันจะติดยากหรือว่าติดแล้วมันจะเร่งครับ ต้องใส่ ปากเกณฑ์คอคาบูเดี๋ยวผมจะเอา กาวติด ให้มันติดตายตัวอยู่ตรงนี้เลยครับ เวลาถอดล้างคาบูให้มันติด ติดตายเลย ติดเข้าไปให้ตามแนว รูอากาศให้มันตรงนะครับ ให้มันเข้าตรงกัน จับเข้าไปเลยครับ หมุนเข้าไปพอตึกๆมือนะครับอย่าให้มัน แรงเกินไป น็อตตัวเมียที่คอคาบูมันจะขาดออกมาได้ครับ ให้เราเอาพอประมาณนะครับพอตึกๆมือเรา แน่นเกินก็ไม่ดีครับ มีผลเสียเหมือนกัน พอประมาณนะครับ โอเคทีนี้มาใส่ สายครับ สองสายอันนี้มันเป็นรวมครับคือน้ำมันลงมามันแยกสองสายเอาสายไหนก็ได้ครับเป็นสาย น้ำมันหรือสายกลับเพราะว่ามันรวมกันแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้มันเป็นสายกลับ ก็ใส่เข้าไปหรือว่าจะเอาสายกลับใส่ตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันรวมกันแล้วครับ ไม่เป็นไร แต่ตัวนี้ยังไม่ถอด ถอดออกไม่ต้องเปลี่ยนสายคันเร่งครับ เดี๋ยวจะมาถอดเอา ของอตัวนี้ครับออกไปเอาค้อนกระแทก เอาไม้รองเอาค้อนกระแทกลงให้มันตรงสักหน่อยครับ แล้วมาใส่ กับคาบูผ้าปั๊มได้ครับ เอาคาบูออก เอาลูกเร่งออกมาแล้วครับ ก็ถอด สปริงออกเลยครับ เอามือดัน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 สปริงออกนะครับ ดันสปริงขึ้นมา มันจะมีล็อกอยู่ครับ แล้วก็ดัน สาย ดันขึ้นครับ ดันขึ้นบน นะครับ ก็หลุดออก เอาเก็บไว้ครับ เผื่อต้องการเราจะเอามาใช้ก็ได้ สปริง ทีนี้ก็ ถอด คลายน็อตแล้วก็หมุนออกครับ หลุดออกมาก็ดึงออกมาเลยครับ ดึงดึงออกมาเลยนะครับ หลุดออกมาแล้วมันจะมีสายสายพลาสติกครับ มันจะห่อหุ้มอยู่เนี่ย ต้องเอาออกครับ เพราะว่ามันฟิตไปมันจะทำให้ล็อกสายมันไม่เดินดี เอาคัตเตอร์ตัดออกก่อนครับ สายเหมือนจะขาด เอาให้มันขาดไปก่อนค่อยเปลี่ยนครับ ผมจะเอาคัตเตอร์ตัด ยางตัวนี้ครับที่มันห่อหุ้ม เอาหัวตัวนี้ออกเลยนะครับ ทีนี้ผมจะไปดัดให้มันออกตรงสักหน่อยครับ ตรงพอประมาณ เอาค้อน กระแทกตัวนี้เอาไม้รอง แล้วกระแทก ข้างหลังให้มันยืดออก มันจะใส่ตัวนี้ได้ตรงดี ถ้าใส่ของงออย่างนี้ไม่ดีครับ เวลาเร่งมันจะไปขัดกัน เพราะว่ามันตรงครับ นอกรายการครับ เอาไปทำก่อน ก็ไม่ตรงเท่าไหร่ครับ ก็มียัง งองออยู่นิดหน่อย ก็ไม่เป็นไร ใส่น็อตสองด้านเลยครับ เผื่อว่าจะ เอา เผื่อขยับน็อต เผื่อว่ามัน ยานไปหรือว่าตึงไปให้เราขยับหา ใส่เข้าไปครับ เสียบสายเข้าไป หมุนตัวนี้เข้าไปก่อนครับ ทำเหมือนเดิมมัน เอาเข้าไป น็อตตัวติดมาด้วยกับคาบูครับ อันนี้เอาออกเพราะว่าตัวนี้มีเกลียวแล้วครับ หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนได้ครับเพราะว่าคอตัวนี้มันก็ ฟรีตัวได้นะครับ ก็หมุนไปเลย ตั้งพอประมาณว่ามันจะ ลงล็อก ของตัวนี้ครับ ก็เอาเข้าไปเลยครับให้ดูทางที่มันรูใหญ่นะครับของตัวนี้ ตัวเกาะเร่งครับ เอาด้านรูใหญ่ไปด้าน จะใส่หัว ตัวนี้ครับ หัวล็อกสายเร่งนะครับ ตัวนี้ เราหมุนเอาด้าน รูใหญ่ มันจะมีด้านหนึ่งครับ เอาคืนไป ครับ ก็เอาสายลงไป แตะไปแล้วกำเร่งครับ อืมกำเร่งปุ๊บมันจะลงเลยครับ มันก็จะลงล็อก ถ้ามันหย่อนยานนะครับให้คลายขึ้นมา คลายขึ้นมาแล้วก็หมุนน็อตตัวนี้เข้าไปล็อก เข้าไปล็อกแล้วก็หมุนน็อต หมุนน็อตเข้าให้มันตึงนะครับ ถ้ามันยังไม่ตึงพอให้เรามา คลายตัวนี้ก็ได้ครับ คลายตัวนี้ออกมาอย่างนี้ครับ นี่ออกมาแล้วก็หมุนน็อตตัวนี้ตามเข้ามามันก็จะตึงเข้ามาอีกนะครับ อย่างนี้ครับ เราตั้งหาจุดนี้ก็ได้หรือว่าจุดนี้ก็ได้ครับให้มันพอดี ถ้ามันตึงไปมันจะเร่งนะครับ ให้มันพอดีจังหวะ เดี๋ยวจะเร่งดูครับ พอดีครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะใส่น้ำมันลองดูครับ พอดีเสร็จเรียบร้อยครับเติมน้ำมันเข้าพอประมาณครับจะลองเครื่องดูแต่เครื่องตัวนี้ติดได้นะครับเขาทำงานได้ทุกวัน แต่อยากเปลี่ยนเฉยๆว่ามันจะประหยัด ได้ประมาณไหนจะลองดูครับกดน้ำมันครับกดน้ำมันลงมา โอเคแล้วครับ ไส้กรองอยู่ข้างใน ก็ไม่มีปัญหาครับน้ำมันลงได้ง่ายๆ พอเครื่องติดได้แล้วก็มาใส่ฝาครอบกรองอากาศเข้าไป ลองดูก่อนครับ ปิดโช้คครับ ก่อนสตาร์ทต้องปิดโช้คก่อนนะครับ นี่หน้าโช้คปิดแผ่นโช้คปิดเข้ามาให้มันดูดน้ำมันเข้าไปเลี้ยงก่อนครับ ก่อนอื่นผมจะตั้ง เข็มเร่งไว้สักหน่อยครับ เผื่อให้มันเร่งๆหน่อยมันจะติดง่ายบางทีมันจะติดยากถ้าไม่เร่งนะครับ ตั้งรอบให้มันสูงสักหน่อย ช่วยครับช่วยให้มันติดง่าย ถ้ามันติดได้ก็เบาลง มาสตาร์ทลองดู อืมติดได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเครื่องมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วทีนี้พอมันจะติดได้ก็เอาโช้คลงครับ เปิดโช้คนะครับถ้าอย่างนั้นมันจะท่วม เปิดโช้คกลับคืนอันนี้ปกติครับ ถ้าติดได้ก็ทำงานเลยนะครับ ถ้าปิดโช้คคืนมันจะดับครับ อันนี้มันออกจะเร่งไปครับ ปรับเบาขึ้นครับ เข็มตัวบนปรับปรับ ปรับเบาเร่งนะครับคลายออกก็จะเบาครับ เกะกะกล้องนะครับ เอาเบาลงมาพอประมาณนะครับถ้าเบาเยอะก็จะดับนะครับ พอดีพอดี ตั้งไว้ประมาณว่า มันเบาอยู่ได้ครับ เร่งลองดูครับเร่งเครื่องลองดู โอ้แรงนะครับแรง เดี๋ยวปรับเบาอีกครับ ปรับให้เบาลงมาอีก โอ้เครื่องนี้แรงเลยครับ สี่หนึ่งหนึ่งสุดยอดไปเลย ประมาณนี้พอดีพอดีครับ โอเคโอเคได้แล้วครับ ปิดสวิตช์ ต้องไปทำงานดูก่อนว่ามันจะประหยัดประมาณไหนนะครับต้องทดลองแต่จริงๆมันก็มีประหยัดอยู่อีกส่วนหนึ่งอยู่นะครับ ที่ที่เคยทำดูแต่ว่ามากน้อยเท่าไหร่ผมยังคำนวณไม่ได้แต่ว่ามันประหยัดกว่านะครับ ที่ลองดูแล้วครับ มีส่วนประหยัดอยู่ครับ ใส่หม้อกรองเข้าไปลองสตาร์ทอีกครับ ถ้าใส่หม้อกรองเข้าไปถ้าสตาร์ทถ้ามันเบาไปมันดับแล้วก็ ปรับเร่งขึ้นนะครับเวลาเราใส่กรองเข้าไปมันจะปิดอากาศแล้วมันจะมีอาการ จะเบาลงอีกครับ อันนี้ได้ครับเครื่องมันยังแน่นดีครับ ถ้าเครื่องไม่แน่นเครื่องสูบไม่ดีมันจะเบาไม่ได้เท่าไหร่ครับมันจะดับไป ปิดสวิตช์ครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็คงทำตามได้นะครับเอาไปทำลงดูนะครับเพราะว่าผมก็อธิบายไปทุกจุดอยู่นะครับให้พี่น้องทำกันได้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ